สาธุเด้อปู่เด้อ มื้อนี้ให้ลูกหลานมีโชคไปพร้อมๆกัน ขอให้เป็นรางวัลที่หนึ่ง นี่ครับ มื้อเช้านี่แม่บ้านเป็นผู้ไหว้ปู่นะครับเพราะว่า พอเฮงก็เดินทาง เข้าตัวเมืองแต่เช้า ทุกวันพระพอเฮงก็สิมาขอโชคลาภกับปู่ ให้พี่น้องได้รับชม นำไปเป็นแนวทางลองเบิ่งเนาะ ปู่เพิ่นคงสิให้โชคลาภ นะครับ พี่น้องที่เข้ามาใหม่บางท่านอาจที่ท่านได้เคยเห็นนะครับ ว่าปู่เพิ่นอยู่หม่องใดเพิ่นอยู่จังใดนะครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนนะครับ เดี๋ยวจังไปรุ่นตัวที่สองอีกนะครับตัวแรก เห็นเป็น6แล้วนะครับสาธุสาธุสาธุเด้อปู่เด้อ ให้โชคลาภลูกหลานเด้อมื้อนี้ ให้ลูกหลานมีโชคลาภ มื้อนี้มื้อวันพระใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ปู่เพิ่นคงสิ ให้เป็นรางวัลใหญ่คือเก่า เด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นไปนำกันครับลุ้นไปนำกันครับ ลุ้นไปด้วยกันครับวันนี้ ตัวที่สองเป็นเลขอย่างน้อนี่เนาะ ลุ้นไปนำกันเด้อครับเด้อ เป็นกลมๆอยู่นะครับแต่ว่าท่านให้ชัดเจน พี่น้องเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์บอกกันเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาลุ้นไปนำกันครับ สาธุเด้อขอให้ลูกหลาน300กว่าคนอยู่นี่เห็นเป็นตัวเดียวกันเด้อปู่เด้อ ให้ลูกหลานมีโชคลาภไปนำกันเด้อ คุณอะไรเนาะนี่บอก685ของผู้664นะครับ ผู้หนึ่งว่า685สาธุเด้อปู่ซอยลูกหลานให้ หมดหนี้หมดสินเด้อ ขอให้ตัวเลขที่ลูกหลานเห็นนี่เป็นตัวเลขโชคลาภ ในวันที่1 กันยายนนี่เด้อปู่เด้อให้เป็นโชคใหญ่ ให้ลูกหลานมีโชคลาภ ไปนำกันสุผู้สุคน คุณ อะไรนะเนี่ย บอก685อะไรเนาะนี่เดี๋ยวจะอ่านเบิ่งคอมเมนต์นำก่อนพี่น้องเอ้ย คุณ วิทยรัตน์นะครับ วิทยรัตน์ บอก685เด้อปู่ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> รุ่นนะพี่น้องเนาะ พอเฮงกับรุ่นไปคือกันนะ มืออาจจะสั่นจักหน่อยเด้อนี่นะครับพอเฮงถือไฟพร้อมนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นำด้วยครับเด้อ นะครับหาเทียตัวเลขบ่ชัดเจน แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งนำนะครับ บางท่านก็ว่า682แต่ว่าเห็นแล้ว2ตัวนะครับ เป็นตัวเลขแล้ว2ตัวนะครับ เห็น6กับ8แล้วนะครับ เอามาลุ้นตัวที่3พี่น้องครับ มาลุ้นตัวที่3ไปด้วยกันครับ เอากล้องเข้าใกล้ๆแน่ครับว่าสั้นอ๋อเห็นบ่คักบ่ เอา ผมซูมเข้าเลยครับ เอา คือสิเห็นคักอยู่ดอกพี่น้องบัดที่นี่ นะครับ คือสิเห็นคักอยู่ดอกบัดที่นี่ เป็น6กับ8แล้วนะครับ รุ่นตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายให้เป็นโชคลาภเด้อปู่เด้อ แต่ว่ามื้อเช้านี่โอ้ย กับบ่นิ่งนะครับเนาะเอา เดี๋ยวสิหาภาพนิ่งให้พี่น้องเบิ่งนำก็ได้ มื้อนี้คงสิเป็นโชคลาภนะครับ หัวคือสีแหลมๆล่ะพี่น้อง เป็นหัวแหลมๆนะครับ มันสิบ่เป็นหนึ่งซะบ่หรือเป็นตัวใดเนาะบัดทีนี้ พอเฮงลืมยกกล้องให้พี่น้องเบิ่งนำ เป็นหัวแหลมๆอาจจะเป็นหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ อาจจะเป็นหนึ่งนะครับ ก็มีสิทธิ์เป็นหนึ่งนะครับ มือพดเฮงกับบ่นิ่งปานใด เฒ่าแล้วมือไม่ก็สั่น <laughs> เป็น681นะครับ681นะครับขันมาทรงนี่เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ก็มีหนึ่งนะครับ6กับ9ตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ อาจจะเป็น981หรือ681ก็ได้นะครับ16 19 18นะครับ สาธุสาธุ สาธุปู่ เพิ่นให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้โชคลาภของแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง ฟังนี่นะครับ ฟังนี่นะครับ เดี๋ยวผมเสียพี่น้องเบิ่งฟังนี่ ฟังนี่แม่บ้านจุดมื้อเช้านี่ครับก็ได้681นะครับ พี่น้องสิเห็นน้ำกันเด้อบัดนี้นี่ได้681นะครับ แม่บ้านจุดมื้อเช้านี่ ได้681นะครับ บัดนี้พอเฮงมาจุดทั้งพี่นะครับก็ได้681นะครับ นี่พี่น้องครับ กล้อง2ตัวนะครับเนาะ พี่น้องทั้งนี้เบื้องน้ำนะครับ ได้681นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ที่นี่นะครับเอา มาที่นี่อยู่ฟังทางนี้นะครับ เช้านี่แม่บ้านเพิ่นก็จุดนะครับ เพิ่นก็ได้681คือกันนะครับเนี่ย เป็น681คือกัน กับแปลกดีนะครับเป็นเลขตัวเดียวกันเป๊ะเลยทั้ง3ตัวเลยครับพี่น้องครับ เป็นเลขตัวเดียวทั้ง3ตัวเลย เนี่ยที่แม่บ้านเพิ่น ไหวมือเช้านี่นะครับ มือเช้าพอเฮงบ่ได้ไหวพอเฮงไปธุระกาฬสินธุ์นะครับแม่บ้านเพิ่นก็เลยไหวแทน เพิ่นก็เลยถือโอกาสจุดธูปขอโชคลาภเพิ่นได้681คือกันนะครับนะ ธูปแตกอยู่ทวางเบื้องได้นะครับเป็น681นะครับ มื้อนี้ไทเฮามาจุดนะครับพอเฮงมาจุดตอนเย็นนะครับ ก็ได้681นะครับพี่น้องครับ เป็นเลขตัวเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับนี่681นะครับ กล้อง2ตัวเขาเทละตัวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โศกๆเด้อพี่น้องเด้อ สาธุปู่ ปู่เพิ่นให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อเป็น681เด้อ เฮงๆรวยๆไปน้ำกันครับ สาธุปู่ ก็จังไดก็ให้ตัวเลขที่ลูกหลานเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภเด้อปู่เด้อสาธุ สาธุ สาธุปู่ โอ้ยจะเป็นบุญของลูกของหลาน